วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่โรงแรมดิ เอเวอรี่ พูตราจายา ประเทศมาเลเซีย พลโทไพศาล หนูสัง แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ในฐานะประธานกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายไทย และพลโท ดาโตะ มาเล็ก ราซัก บิน สุไรมาน ผู้บัญชาการกองกำลังกองทัพบกสนาม ภาคตะวันตกมาเลเซีย ประธานร่วมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายมาเลเซีย เป็นประธานร่วมในการประชุม คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคไทยมาเลเซีย ครั้งที่ หนึ่งร้อยสิบหก โดยมีหัวหน้าคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายไทย หก คณะ และคณะผู้แทนจากสองประเทศ ร่วมหารืองานเสริมสร้าง และเฝ้าระวังชายแดนของหน่วย ใช้กำลังทั้งสองฝ่าย เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนคู่ขนาน ชายแดนไทยมาเลเซีย ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง ทั้งสองฝ่ายได้มอบหมายให้คณะกรรมการชุดต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง หาแนวทางร่วมกันในการแก้ไขปัญหา เพื่อให้เกิดเป็นรูปธรรม เกิดประสิทธิภาพสูงสุด พร้อมติดตามการดำเนินงานอย่างประสานสอดคล้องใกล้ชิด และนำปัญหาข้อขัดข้อง กลับมารายงานความคืบหน้าในการประชุมครั้งต่อไป โดยพลโทไพศาล หนูสัง แม่ทัพภาคที่ สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สี่ ได้ประกอบพิธีประดับปีกร่มกิตติมศักดิ์ให้กับพลตรีดาโตะ ซาฮารูดิน บินฮารุน และคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายมาเลเซีย และประกาศเกียรติคุณ พร้อมกล่าวขอบคุณกองทัพบกมาเลเซีย ที่ให้การสนับสนุน และให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยด้วยดีมาโดยตลอด ยืนยันกองทัพบกไทยพร้อมทำงานเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันในทุกมิติ เชื่อมั่นการทำงานฝ่ายความมั่นคง ทั้งสองฝ่าย จะช่วยกันรักษาเสถียรภาพความมั่นคงตามแนวชายแดน ได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด สำหรับผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายมีความพึงพอใจในการขับเคลื่อนงานของคณะทำงานทั้ง หก คณะที่ดำเนินการได้เป็นอย่างดี อาทิ กิจกรรมด้านการปฏิบัติการฝึก การส่งเสริมความร่วมมือในการจัดการชายแดน การจัดการต่อภัยพิบัติ การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ความมั่นคง จัดการกับปัญหารูปแบบใหม่ ซึ่งทั้งสองประเทศยินดีที่หน่วยงานความมั่นคงจะทำงานร่วมกันใกล้ชิด ในการป้องกันปราบปราม อาชญากรรมข้ามชาติ รวมถึงทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันในการสร้างรั้วเดี่ยวบนเส้นพรมแดนระหว่างกัน คือบริเวณบ้านด่านนอก บูกิตกายูฮิตัม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ในระยะทางรวม สิบเอ็ด กิโลเมตร ตลอดจนกิจกรรมด้านเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมีความคืบหน้า บรรลุความเข้าใจในการแลกเปลี่ยน การพัฒนาสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานความมั่นคงตามแนวชายแดน ตลอดจนร่วมกันเปิดมุมมองใหม่ ช่วยกันขจัดปัญหาภัยแทรกซ้อนระหว่างไทยและมาเลเซีย โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาด้านความมั่นคงตามแนวชายแดนหวังพัฒนาส่งเสริมคุณภาพชีวิตประชาชนทั้งสองประเทศให้มีความกินดีอยู่ดี ซึ่งรัฐบาลทั้งสองประเทศให้ความสำคัญของความสัมพันธ์และความร่วมมือที่ครอบคลุมทั้งเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว และด้านอาหารฮาลาล รวมทั้งความเชื่อมโยงด้านคมนาคม ส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างไทยมาเลเซีย และการท่องเที่ยวในภูมิภาค ส่วนมิติด้านความมั่นคง คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายมาเลเซียยืนยันว่า สถานการณ์ความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ถือเป็นประเด็นภายในของประเทศไทย มั่นใจว่าไทยสามารถบรรลุความสำเร็จในการส่งเสริมสันติสุขและความรุ่งเรืองในพื้นที่ ซึ่งกองทัพบกมาเลเซียพร้อมสนับสนุนให้ความร่วมมือกับฝ่ายไทยในทุกมิติ เพื่อจำกัดเสรีกลุ่มขบวนการและผู้เห็นต่างจากรัฐที่ไม่ประสงค์เห็นสันติสุข ซึ่งเวทีการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคนี้ คือสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นและความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันที่เราได้ร่วมกันสานต่อเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงความสงบและความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศต่อไป ทั้งนี้คณะกรรมการทั้งหกคณะภายใต้คณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคประกอบด้วยคณะทำงานด้านการข่าวและปฏิบัติการด้านจิตวิทยาคณะทำงานทางบกคณะทำงานทางทะเลคณะทำงานทางอากาศคณะทำงานด้านการจัดการชายแดนและคณะทำงานด้านการจัดการต่อภัยพิบัติได้ขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆอย่างต่อเนื่องและมีความเตรียมพร้อมที่จะเผชิญกับความยากลำบากและสิ่งท้าทายต่างๆด้วยความตั้งใจแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นตามพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซียขณะเดียวกันการจัดการประชุมระหว่างหน่วยงานต่างๆซึ่งมีความร่วมมือและประสานงานกันอย่างใกล้ชิดได้ส่งเสริมและทำนุบำรุงสันติสุขและเสถียรภาพที่ยั่งยืนตามแนวชายแดนซึ่งความใกล้ชิดแนบแน่นของทั้งสองประเทศผ่านเวทีคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาคจะเป็นการพัฒนาความก้าวหน้าและมีความยั่งยืนในทุกมิติ